สวัสดีนะคะท่านผู้ชมคะพบกับช่องละออง channel เหมือนเช่นเคยทุกวันนะคะ ก็ วันนี้เอดก็มาค่ำแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เอดจะพาท่านผู้ชมไปฟังความฝันของหลวงตานะคะ เพราะว่าเอดได้ข่าวมาว่าหลวงตาก็ฝันได้ตัวเด็ดๆอีกแล้วนะคะ ค่ะเอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปฟังความฝันของหลวงตาพร้อมกันนะคะ วันนี้อาจารย์ตะก็จะมาด้วยนะคะแอดก็มารออาจารย์ตะนะคะ ก็เริ่มมืดแล้วนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปฟังความฝันของหลวงตาพร้อมกันนะคะ ค่ะกราบนมัสการค่ะหลวงตา
เจริญพรโยม
ค่ะ แอดได้ข่าวมาว่าหลวงตา ฝันได้อีกแล้วใช่ไหมคะหลวงตา
ฝันวันนั้นฝัน ก็ฝันต่องวดน่ะ
อ๋อ ฝันต่องวดเลยใช่ไหมคะ
เออไม่รู้โยมมาจากไหนก็ถามมาความฝัน
อ๋อ ค่ะ
ถามว่าหลวงตาหวยออกยังออกอะไรยังไม่ยังไม่ถึงวันที่สิบหกเลย
อ๋อ
โยมคนนั้นก็ตอบตอบว่ามันออกไปแล้ว แล้วออกเลขออกอะไรอ่ะทำไมยังไม่รู้เลย
อ๋อ ค่ะ
สี่หนึ่งสี่กับหนึ่งหก
สี่ สี่หนึ่งสี่กับหนึ่งหก
เออ
คือผู้หญิงคนนั้นมาบอกใช่ไหมคะ
มาถามมาหลวงตาหวยออกยัง
มาถามอ๋อ มาถามหลวงตาว่าหวยออกหรือยัง
ยังเลยอาตมายังไม่รู้เลยหวยออกวันวันที่สิบหกนู่น
อ๋อ
ว่าออกไปแล้วหลวงตาไม่รู้
ค่ะ
ไม่รู้เราออกที่สิบหก
อ๋อ
ว่ามันออกไปแล้วออกอะไรโยมถามมาอาตมาถามตอบไป ออกอะไรโยม สี่หนึ่งสี่
อ๋อ
กับหนึ่งหก
โยมผู้หญิงก็บอกหลวงตาว่าหวยออกสี่หนึ่งสี่กับหนึ่งหก
เออแล้วทีนี้หลวงตาก็ถามว่าออกเมื่อไหร่
อ๋อ
ออก งวดที่แล้วเดี๋ยวงวดงวดจะถึงนี่เขาว่าเมื่อนั้น ยังไม่ออกเลยโยมออกอะไรออกก่อนหวยออกได้ยังไง
ค่ะ
นั่นแหละ หลวงตาก็พูดไปอีกว่า หวยออกไปแล้วเถียงอยู่นั่นแหละผู้หญิงคนนั้นน่ะแกด้วย
อ๋อจ้ะ
ไม่รู้อยู่จำหน้าไม่ได้
อ๋อ
กินมากินมาก
ผู้หญิง คนสูงอายุใช่ไหมคะ
คนสูงอายุ
สูงอายุกินหมากด้วย
เนาะ
คนแก่เนาะ
เออคนแก่ประมาณอายุแปดสิบเก้าสิบนี่แหละ
คนแก่ คนแก่มาหาหลวงตาเนาะแล้วก็มาถามหลวงตาว่า
เออ หวยออกหรือยัง
หวยออกหรือยัง
ยัง
หลวงตาก็บอกว่ายังไม่ออก
ยังไม่ถึงถึงสิบหก
อ๋อ
เขาว่าออกแล้วหลวงตาไม่รู้บ่
ค่ะ อ๋อ
ไม่รู้หลวงตาไม่รู้เลย
ค่ะ
อาตมายังไม่รู้อะไร หวยออกเมื่อไหร่อะไรยังไง ยังไม่ถึงเวลามันออกอ่ะ
อ๋อ จ้ะ
เขาว่าออกแล้วนั่นแหละอยู่นั่นแหละ
อ๋อ
เขาก็ บอกว่าอะไร สี่หนึ่งสี่กับหนึ่งหก
สี่หนึ่งสี่กับหนึ่งหกใช่ไหมคะ
เออ
อ๋อ
แล้วเลขก็เห็นนะเลขอ่ะ
อ๋อ
เห็นแบบสี่หนึ่งสี่ แต่มันเลขไม่เลขหกมันมันก็เลขหกอยู่ตรงกลางอ่ะไม่รู้อะไร
เขา อ๋อ สี่หนึ่งสี่ แต่ว่าตรงกลาง
เออ
ตรง ตรงกลางเหมือนเลขหก
เออมันเลขหกอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่หนึ่งหกหรือไอ้อาตมา ทำไมเลขเลขหวยมันมันมีตั้ง ตั้งไอ้สี่ตัวทำไมอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อ
ตอนแรกเห็นสี่หนึ่งสี่แต่
จ้ะ
เลขหกมันอยู่ตรงมันอยู่ตรงไอ้ ข้างๆเลขสี่อ่ะ
อ๋อตกลงเห็นสี่ตัว
เขาก็ เห็นสี่ตัว
คือสี่หนึ่ง แล้วก็มีเลขหก แล้วก็มีเลขสี่ใช่ไหมคะ
เออแต่เลขหกแต่ก่อนไม่ไม่มีแต่ก่อน
อ๋อ ตอนแรกเลขหกไม่มีเนาะ
ไม่มี
มีแต่สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่กับหนึ่งหก
อ๋อ แล้ว
เลขเลขหกมันขึ้นไปมันขึ้นไปอยู่กับคู่กันได้ยังไง
อ๋อ เลขหกก็ไปอยู่คู่กับเลขสี่เนาะหลวงตา
คู่กับเลขหนึ่งอ่ะ
โอ้ คู่กับเลขหนึ่ง หกกับหนึ่งคู่กัน
เออ เอ๊ะมันเป็นอย่างนี้อะไรเป็นเป็นอะไร
อ๋อ
หลวงตาคิดว่า มันแบบจะให้เขาจะให้อ่ะ
เขาจะให้โชคใช่ไหมคะ
เออสี่หนึ่งสี่กับหนึ่งหก
อ๋อ สี่หนึ่งสี่กับหนึ่งหกเนาะหลวงตาเนาะ
เออ บางทีมันออกสี่สี่อ่ะ
อือฮึ จ้ะ
มันไม่แน่เหมือนกัน
เพราะเพราะว่ามันตรงกับเลข เลขที่บ้านของคุณป้าเลยค่ะ วันนี้แอดลงคลิปไปก็เลขที่ของคุณป้าก็ สี่หนึ่งทับสี่ค่ะหลวงตาสี่หนึ่งสี่
เออประหยัด ประหยัด
ประหยัดค่ะ แกฝันเหมือนกันค่ะ
เออแก
อุ้ยทำไมมันตัวเลขชนกันเลยค่ะหลวงตาเนาะ
ไม่รู้
หรือว่าจะมา
อาตมาไม่ได้ไม่เห็นประหยัดเลยวันนี้ไม่รู้
ประหยัดได้เล่าให้ฟังไหมคะ
ไม่ได้เล่าอะไรทั้งสิ้นอ่ะ
อ๋อ วันนี้แกไปหาแอดที่บ้านค่ะ แล้วก็เล่าความฝันให้แอดฟังค่ะ
<laughs> ไม่ ไม่รู้เขาไม่รู้จะเห็นที่ไหนอะไรยังไง
อ๋อ ตัวเดียวกันกับของหลวงตาเลยค่ะหลวงตา สี่หนึ่งสี่ บ้านเลขที่แกนะ
เออ เอ
สี่หนึ่งสี่ค่ะ
อสี่หนึ่งสี่
จ้ะ
กับหนึ่งหกเดี๋ยวชอบหนึ่งหก
สี่หนึ่งสี่กับหนึ่งหกเนาะ
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านลองนำไปพิจารณาดูนะคะ เพราะว่าความฝันของหลวงตาก็ได้ สี่หนึ่งสี่ แล้วก็หนึ่งหกนะคะ ก็ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะคะ ท่านผู้ชมขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอนะคะ ส่วนท่านผู้ชมทางบ้านจะตัดสินใจอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของท่านผู้ชมเองด้วยนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะหลวงตาค่ะขอบคุณค่ะ
อาเจริญพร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 
จ้ะ
ที่มองวิญญาณมันทุ่ม
ค่ะเนี่ยนะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้ก็คุณพี่เจ้าของเต่านะคะก็
เอาใส่กล้องไป
มาทำพิธี
ยกกล้องที่นี่เฮ้ย
เอาเต่าไปขอโชคขอลาภที่บ้านนะคะเพราะว่า
ยกเรา วด
เคยได้โชคกับเต่ามาแล้วงวดหนึ่งนะคะท่านผู้ชม
เขาเสียบลงในนี่สายนี่
งวดที่ผ่านมาก็ได้เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าตัวเดียวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะก็เลยอยากจะมาขอดูอีกรอบนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าคุณพี่จะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะวันนี้ช่องนี้ channel นะคะก็มาพบกันอีกเช่นชมอีกเช่นเคยนะคะ
มาเอา เต่าไปทำพิธีที่บ้านเองนะคะ
เราเสียบเรา
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอดจะติดตามตัวเลขของคุณพี่ให้นะนะคะเพราะว่า
คุณพี่นะคะ
คนที่ได้เลขจากเต่าก็เป็นคนท้องด้วยนะคะ
เอ๊ะมันคุยไทยตีโยน
นะคะ
อาตมาคุยไทยตีอาตมาคุยเราเราเป็นโยม
เอามาปล่อยที่ วัดเสือร่มนะคะก็จะ ขอขมาเอาเต่า
มาขอขมาเอาเต่ากลับบ้านไปขอโชคขอลาภนะคะ
ไปบ้านนะคะ อ๋อขอโชคขอลาภที่บ้านบอก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า คน ที่ขอได้คือคนท้องงวดที่ผ่านมานะ
อ๋อ
มามามาเซนคุณมามาเซน
ก็จะเอาไปให้คนท้องขออีก
มาเซนคุณเราก็นู่น
อืมจะเอาให้คนท้องขออีก
ใช่
แต่จะมาปวดสมมติเกี่ยวจะลงของโยมเซน
เดี๋ยวแอดจะติดตามตัวเลขของคุณพี่ให้นะคะ
โนตราเด้อเรายงติยวน
เอ๊ะนู่นอ้างเลย
อ่างไงน่ะ
กาหังกรอยนะอ้างนะอ้างหังกรอย
เนี่ยนะคะวันนี้คุณพี่ก็ทำขันห้าใช่ไหมคะพี่
จ้า
อ๋อขันห้ามา
ขอขมาเต่า
ขอขมาเต่า
จ้า
เอาไปบ้านใช่ไหมคะ
อ๋อ
เอาไปบ้านให้เขาขอให้
อ๋อ
ให้คนเก็บได้เขาขอไง
ให้คนเก็บได้
คนเก็บได้นี่ใครคะ ลูกสาว
ลูกสาวกับลูกชาย
ลูกสาวกับลูกเคย
ลูกสาวของคุณพี่เองใช่ไหมคะ
ลูกเขยเออ
อ๋อ
ลูกเขยก็ตาดีนะเห็นเก้าแปด
ถ่ายเห็นหน้าได้ไหมคะ
มาแล้ว
หน้าพี่
ไม่ต้อง
ถ่ายไปเลยมั้ง
เอาไม่ต้องบอก
บะไทยเต้
คนที่จำได้ว่านี่แหละคนนี้แหละ
เราจะกดเลย
บะบะไทยบองเต้ติดบองบาลิบองกับปรับหมูเนาะ
ไม่
จ้ะ
อ๋อก็เอาแต่
บองโอ้ย
เนี่ยนะคะคุณพี่ก็
เสียงก็ได้เนาะพี่เนาะ
จ้า
เอาแต่เสียงค่ะท่านผู้ชม
ทำขันห้ามา
คุณพี่เขาไม่ออกสื่อค่ะ
มา อะอะไรนะพี่
คุณที่ไม่ออกสื่อ
ขันห้านะ
แต่จะมาออก
เออ
มาไถขอขมามา
สื่อบ่อย
เออ
ขอขมาเต่า
จ้าที่ว่า
แล้วก็
ยืนบันที่เอาเขาว่ามาปล่อยให้โคเขาอีกนะที่เราผิด
อ๋อที่ว่าเอามาปล่อยแล้วก็จะเอาไปขออีกเนาะ
จ้า
จะขออีกกี่งวดคะพี่
สองงวด
สองงวด
สามงวด
งวด
อีกเนาะ
ไม่เอาน้อยจังคะ
ถึงจะ
เขาให้สามงวดเอง
ต้องให้สามงวดจริง
เอาบอก
อ๋อจ้ะ
อ๋อเต่าเต่างับเขาให้สามงวด
ๆให้สามงวด ถ้าถูกถูกใหญ่เลย
เจ้าของเต่างับนะคะท่านผู้ชม
ถ้า ถ้าถูกก็ถูกถ้าถูกก็ถูกน้อย
พี่ถูกเท่าไหร่คะงวดที่ผ่านมา
ที่จะถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
ทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อ
ได้เยอะไหมคะ
ไม่เยอะหร
พอได้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าคนทั้งตลาดถูกเยอะเนาะพี่เนาะ
ร้านเขาถูกเยอะในตลาด
หลานถูกเยอะถูกเท่าไหร่คะหลาน
อืม
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
พันสอง
พันสองคนที่ว่าท้องใช่ไหมคะที่ได้พันสอง
ไม่ใช่นั้นลูก
อันนั้นลูกอ๋อ
ลูกเป็นคนขอ
อ๋อลูกเป็นคนขอ
แต่หลานเขาถูก
หลานถูกเยอะกว่าเพื่อน
โลหลานถูกเยอะ
คนก็ถูกทั้งตลาดเลยมั้งเห็นแต่ว่าถูกทั้งตลาด
อ๋อ ค่ะ
เขามองเห็นเองหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
ทางนี้แหละไปบอก
อ๋อ
อ๋อคุณ
ทางนี้บอกเขา
แบ่งปันโชคลาภพี่
อ๋อแบ่ง
ไปบอกเขาเองซื้อน้อยไปร้อยหนึ่งก็ซื้อไปบอกเขา
อืม
อ๋อค่ะ
อันนี้เขาก็บอกถูกอีกนะ หุ้นห้าศูนย์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไอเต่าตัวไม้ไอ้นั่น
เออ
ใน
เต่าตัวใหม่บอก
ตามตรง
ที่ว่าเต่าตัวใหม่อ่ะคุณพี่เอฟเขาดูหน่อยค่ะ
เก็บได้ใหม่ใช่ไหมคะเนี่ย
อ๋อ
เก็บได้ไหมเราไปชั่งได้ได้ครึ่งกิโลบอกว่าซื้อไปห้าศูนย์เมื่อวานวันก่อนนะ
อ๋อไปเอาไป
อ๋อ
เขาไปบอก
ชั่งได้ห้ากิโล
ครึ่งกิโล
ห้ากิโล
เอาครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลเขาบอก
ครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลบอกว่าซื้อไปห้าศูนย์
ครึ่งกิโลมีกี่ขีดอะ
หาคิดไหน
ห้าขีดอันนี้เต่าตัวใหม่ใช่ไหมคะ
ไหนพี่เต่าตัวไหน
อ๋อ เต่าตัวใหม่เห็นเป็นตัวไหนคะคุณพี่
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าจุดไหนคะชี้บอก
หนึ่งเก้า
เอฟ ซี หน่อยค่ะอ๋อ
ห้าเก้าก็ได้
หนึ่งเก้าหรือไม่ก็ห้าเก้าเนาะ
หนึ่งเก้ากับห้าเก้า
จ้า
อันนี้เต่าตัวใหม่นะคะท่านผู้ชมเพิ่งเก็บได้ใช่ไหมคะอ๋อเก็บได้มากี่วันแล้วคะพี่
สามวัน
สามวันแล้วอ๋อ
สามวันแล้ว ใครเก็บได้คะ
พี่เช้า
พี่สาว
เช้าอืมแต่เต่างวดก่อนที่เอามาอยู่มาไว้ที่วัดเป็นลูกสาวเก็บได้
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
จ้ะ
นี่นะคะท่านผู้ชมคุณพี่ก็มองเห็นเป็นหนึ่งเก้าหรือไม่ก็ห้าเก้าเนาะโอ้เห็นแต่เลขดังเลยเนาะพี่เก้าห้าห้าเก้าเนี่ยดัง
ชัดไหมคะพี่นั่น
อืม
แต่มันชัดแต่ก็เป็นห้าเก้าแต่ก็ไม่ครั้งไม่เลยไป
เก้า
ค่ะ
เทีย
ยังไงเนาะเก้าเหมือนอย่างนี้เหรอเก้าอย่างนี้บอกพี่
อุ้ยเก้าชัดอุ้ยอุ้ยใช่ดูไปดูมาแอดมองเห็นแล้วค่ะหนึ่งเก้าชัดมากๆค่ะ
ห้าเก้า ใช่
หนึ่งเก้ากับห้าเก้านะคะ
นั่นแหละมีห้าเก้าแล้วเด็กห้าแต่ด้วยเขาบุห้าเก้าด้วย
จ้ะ
เห็นไหม
หนึ่งเก้ากับห้าเก้าเนาะพี่เนาะ
จ้ะ
เก้าแบบไหนเนาะแบบนี้
เพราะว่าคุณพี่ก็
เก้าแบบนี้บอกพี่ขอโทษนะคะ
ได้โชคกับเต่านะคะ
เก้าแบบนี้บอก
เก้าเก้าไออันนี้เอาเก้าไทยอะไรเขาก็
อ๋อ จ้ะเข้าไทยเนาะเก้าไทยอันยาวๆนั้นคือดำๆนั้นคือหนึ่งบอก
อ๋อ จ้ะ
ว่าหนึ่งนั่นแหละ
ใช่หนึ่งนั้นแหละ
โอ้ยเนาะเรียงกันสวยมากั
ช ดๆมากนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ใช่ค่ะ
จ้ะ
หนึ่งเก้าค่ะท่านผู้ชม
เต่าตัวนี้ให้หนึ่งเก้ากับห้าเก้าเนาะยังอีกเต่าตัวหนึ่งเนาะเต่างับยังไม่ได้ตัวเลขเนาะพี่เนาะ
ไปไปเอาไปขอก่อนนะพี่เนาะ
จ้า
อ๋อ เดี๋ยวถ้าได้ยังไงสะกิดบอกหน่อยนะคะพี่
จ้า
มีเบอร์ไหมคะ
มี
เรียบร้อยแล้วค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วบอก
แต่ลูกเคยเขามองเห็นเจ็ดแปดเด้อ
เจ็ดแปด
อ๋อลูกเคยเห็นเป็นเจ็ดแปดคนท้องหรือว่าโอ้
แฟนเขา
ลูกแฟนเขาเห็นเป็นเจ็ดแปด
อืม
เต่าตัวนี้ใช่ไหมคะ
จ้า
อ๋อก็มองเห็นไม่เหมือนกันเนาะคุณพี่เนาะก็มีเจ็ดแปดด้วยนะคะเจ็ดแปดหนึ่งเก้าห้าเก้านะคะก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าเต่าตัวนี้จะโผล่มาให้โชคก็เป็นได้นะคะค่ะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะคะค่ะโชคดีค่ะ
เจ็ดแปด แต่เราก็มองเห็น หนูยังไม่ชัดเลยค่ะพี่ขออ่ามาชัดๆ